น่า
สวัสดีน้องแมวบางโพนช่วงนี้ก้อยมือตะเลาะสั้นงานช้างบาดโควิดหมดพรำชนำก้อยมือกันตรึมพองตะเลาะพองแต่ตะเลาะมันอยู่แต่ดันเต็กมาหน่อย ขอบคุณ ซี เอฟ ด้วย
เอฟ ซี
อ่า
เอฟ ซี
เจ้ายังไงถึงอ่ะ เหมือนแดนเซอร์ละออดนั้นเลย เจ้ามันดันมีกันนี้ห้อยโม ถ้ามาไม่ถึงมัดกับรองเท้าโยนมาเลย
เอ๊ะ
เอาอย่างนี้
เอ้ยจ้ะ
ถ้ามาไม่ถึงฝากคุณพี่สอหอเก็บไว้ อุ้ยมีโยมันดันมอมอมอนางคอยไปเรียกดิ
ไอ้ระวังจะรอด
แต่นี่ก็มันได้มาอยู่พี่เดิม
ไอ้ไอ้ระวังจะรอดด้วยไอ้ตลอดตลอดฉันไม่เชื่อ
มาอาทอดก็ทอด
เออไอ้
ช่วยกันหน่อยเซ่
ไอ้ไอ้ไอ้ห้อยหมกร้อยระวังเก็บตัวอ้อย
อาโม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 เลย เร็วเร็วเร็ว
ก็ไม่จับได้อยู่
จับได้แต่ห้ามถอดแหวนนะ
เออแต่บัตรเวียนรู้รู้เวียนอ่ะ
โอ้สวัสดีครับผมนะฮะพี่ชายอู้แต่นี่เสือบังสระซอได้ยังไงบ้าง ตั้งค่อยโอ้ย แม่โมแต่แม่เว้ย
พูดตัวชัด
มาสองคนครับวันนี้มากับจีน
เย้
วันนี้เข้าอาเซียนแล้ว
อาเซียนเอซี
พูดได้หลายภาษา
เออถามเออ
เช่น
โอ้เกได้ตรัสเกได้
เช่น เช่นโซนาพูน
โอ้นามสกุลสันในห้างเลย
แน่นี่ประกวดจองในห้าง
เออ
อาจจะไปเช่นอย่างเตือใส่กู
เจนเตอร์ใส่กล้วยเจนเตอร์กับปลาเป็นยังไง ว้า
เอ
ว
เอ๊ะ
๊ะ
เช่นกี่ไปหน่อยเปิดเผยพอเลย
ไอ้ไอ้ระวังจะรอดด้วยไอ้ระวังจะรอด
อ่ะพูดยวงพองอ่ะพูดเออเองเขา
เอออย่าลืม
เออ
โอ้ยเช่นหน่อยกันนายเล่นเลยสิ
จับตื้อ
เอ๊ะ
จีน
เฮ้ย
นี่เหรอจีน
จริงแหละ
หาจีนยังไงอ่ะ
เออจริงอ่ะจริงจริงจริงเลย
จริงงานนิ้วทุริน
จริงอย่างนี้สุรินแม่งเก่งธรรมดา
เจนโอย
เก่งตังกระบอย
นี่เจนทำก็บ่อยนี่ก็จีนเหมือนกัน
จริงอะไร
เออไม่ใช่จีนธรรมดา
จริงอะไร
จีนเจอตัว
จะเอ๊ะ จีนนี้ไม่ได้จีนธรรมดา
ฮะ อะไรเหรอสิ
จีนหนังต่อย
อธิบายเจนดะเปลี่ยนมาไปเลยนี่งานช้างสุรินทร์เห็นไหมมาเยอะแยะ
มาเยอะแยะเลย
เออนี่บอกเธอกรอนอยู่ไอ้บ้านกำเป้
โอ้ยถ้าถ้าทำกรอนเอาหัวเอาเอาขี่
ยี่ทำกรอนเอาหัว
เนี่ยจริงอ่ะอ้วมา
ฮะ
อ่ะอ้วพึ่งมา
อ้วกมาจากไหนอ่ะ
อ้วมาจากไต้หวันอ่ะ
นี่
เอออ้วพึ่งมาพึ่งลงเครื่องอ่ะ
ลงเครื่อง
เออลงเครื่องสูงนั่งเมื่อกลาง บ้างอ่ะ
เฮ้เครื่องสุกแล้ว
เออ
อ๋อมาคนเดียว
นะ มาคนเดียว
อ่า
เออ
ลือ
เลือ
ไม่ใช่ เรือ
ลือ
ลือภาษาจีนไอ้ห่า
ตีไอ้ก็ลือไอ้เอามึงค่อยลือไอ้เอ็กลือหลอกทมลงแมวบางคนก็ลือ
พวก
อะไรลือชมเสลดได้
นี่
ลือยังไง
ว่าบอกว่าลือภาษาจีนไม่ใช่ลือเขมร
อ๋อถ้าลืออย่างนั้นไม่ต้องเอาไว้หรอกลือออกให้หมดแม่งเลย
อย่าไปรื้อฝนยังไม่ตก เป็นจีน
เป็นจริง
จีนต้องพูดงิ้วเป็น อย่าเจียนนี้แสดงไปเลยสงสัยมันสีบายเฮีย นี่ เจียวตัว
ก๋วยเตี๋ยว
เออเจียนนี้แช่เตอเฮีย ดังวัง
บวงนาง
เจนเจนคนนี้กระหอม
เจนก็ฮ่า
เอ๊ะ เล่นสกปรกบางทีมีเยาวชนมาดูสหาจ้องไม่ยอมสลัง
โอ้ยเจนอะไร
มัดไว้ก่อน
อ๋อมัดไปก่อน อ๋อไม่เป็นไรโอ้ไม่หาอะไรหรอก
ดาพิรุณมาช่วยช่าง
โอ้ป่วยยับ
เจ้าเจ้ามักก็มักไป
เออ
ไม่เป็นไรของอ้วกมึงนักชายอยู่แล้ว
นี่ เฮีย
ย่า
กระดาษไหนฮะ
ย่ากระดาษไม่หัก
อาจารย์บ้านสตางค์
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้วกมือกล่องแล้ว
ขอให้มีความสุขทุกท่านแล้วกันครับผมวันนี้นะครับศิลปินมาเยอะนะฮะ
นะ ใช่ครับ
ขอบคุณ ซี เอฟ ด้วยแล้วกัน
เอฟ ซี ครับ
ก่อนที่เราจะไป
นะ
วันนี้ขอบคุณนะฮะแฟนคลับด้วยนะครับวัยรุ่นสุรินทร์สุดยอดเลยทีเดียวเชียว
โอ้ เจริญจะนับ
นะครับเจริญเมน
นู่นเหรอ
อ่ะลูกน้องเต้าจะได้กันตรึมมันมาเพลง
เอออ่ะเดี๋ยวแต่พงเกิดจัดเนาะมือบอล
อ่ะ อ่ะ
เฮ้อเฮ้อ เอาเริ่มเริ่ม เฮ้อเฮ้อเออดูซ้ายสั้นซ้ายมือสั้น
เอาเราสนุกร่วมกันนะ
ไอ้ยะฮะฮะฮะเชื่อ ขอให้มีความสุขแล้วกันครับผมนะ ฮึบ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 ขอบคุณน้องชายด้วยแล้วกันนะ เอ สระยอยเนียงสระเอ เอ เอ อาเออาเอ สระยอยนางเนียงสระกรองสระยอยเนียงสระ สระยอยเนียงสระสระยอยเนียงสระประสันเนียงเรือไปคอยบานยากบอง กายกตาทางในหลักเนียยมประดองกายกตาทางในหลักเนียเนียประด រឹកស្រីបានឡងចូលណាស់ស្រី ឆាអាពូនខាមើលមក
สุนาบางเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยสุนาบางเอ้ยสุนาคลูนเองสุนาบางเอ้ยสุนาคลูนเองเอ้ยกูข้าเอ้ยกันเทโมเอ้ย มีเมียนคลีคลีเดคุเคยเลย ที่มีคุยคลีเดคุเคยเลย คุกข้างเคยมาใส่บาตร
อ่ะขอเสียงอีกรอบหน่อยเลย ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณทีมงานนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ มัตตบัต
เออมาให้ตัวตัวจอกตัว
ว่า
เจ้าให้นะ
เออตัวเกีย
นี่น้องไม่นี่ตัวชี้ตันไรสั้น
เออตัวที่อะไรตัวเองก็
อาว่าไม่ขี่ช้างเราอ้วขี่แต่ม้า
ว้าว
อ้ว
หายใจมากเลย
อ้วไปแล้วนะเลยค่ะ
สกลีสกลี โอ้ ตัวตรา